One News ตรงไปตรงมา
หลังจากที่มีการเปิดประมูลทีวีดิจิทัลทำให้ผู้ประกอบการที่ประมูลช่องได้ก็ได้คิดกลยุทธ์ขึ้นมาเพื่อการตลาดในการแย่งชิงเรตติ้งแล้วก็โฆษณากันอย่างดุเดือดนะครับแต่ว่าในทางกลับกันการผลักดันการเปลี่ยนผ่านจากทีวีอนาล็อกไปสู่ดิจิทัลของกสทช.นั้น ก็ไม่เป็นไปตามแผนที่ได้ทำกำการที่ได้กำหนดไว้หลายอย่างนะครับทำให้เกิดปัญหากับผู้ประกอบการในการประกอบกิจการโทรทัศน์ดิจิทัลจนกระทั่งล่าสุดถึงขั้นต้องมีผู้ที่ขอยกเลิกสัญญาในเรื่องนี้นะครับติดตามจากรายงานครับ
1 ปีบนสังเวียนทีวีดิจิตอลกับการต่อสู้อย่างดุเดือดของผู้ประกอบการทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ทำให้เจ้าแม่สื่อสิ่งพิมพ์บันเทิงอย่างเจ๊ติ๋มทีวีพูหรือพันธิพาสกุลชัยถอนสมอยกธงขาวประเดิมเป็นเจ้าแรก เมื่อเข้าสู่สังเวียนและได้ลิ้มรสว่าแท้จริงแล้วเวทีแห่งนี้ไม่ได้สวยหรูอย่างที่วาดฝันเอาไว้ เจ๊ติ๋มโทษว่าเป็นความผิดของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ที่ไม่สามารถทำตามแผนแม่บท การเปลี่ยนถ่ายไปสู่ทีวีดิจิตอลเป็นไปอย่างล่าช้า ประชาชนเข้าถึงทีวีดิจิตอลได้น้อยส่งผลให้บริษัทไทยทีวีจำกัดผู้บริหารช่องไทยทีวีและ LOCA ประสบภาวะขาดทุนถึง300ล้านบาท จากเงินลงทุนที่จ่ายไป 1,000 ล้านบาท จึงตัดสินใจยกเลิกช่องไทยทีวีและช่อง LOCA แต่เรื่องนี้คงไม่ง่ายมากนักเมื่อกสทช.ยืนยันเสียงแข็งว่า แม้ไทยทีวีจะขอคืนใบอนุญาตแต่ก็ยังต้องจ่ายค่าสัมปทานอยู่ดีเพราะในสัญญาระบุเอาไว้ชัดเจนว่าหากผู้ประกอบการไม่สามารถดำเนินการต่อจะต้องจ่ายค่าสัมปทานทีวีดิจิตอลให้ครบตามกำหนดกสทช.เองก็คาดเอาไว้แล้วล่วงหน้าว่าอาจจะเกิดกรณีเช่นนี้จึงบังคับให้ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลทำแบงก์การันตีครอบคลุมค่าสัมปทานทั้ง 6 ปีไว้ล่วงหน้านั่นหมายความว่าอย่างไรเสียเจ๊ติ๋มจะต้องจ่ายค่าสัมปทานทีวีดิจิตอลทั้ง2ช่องเป็นเวลา 6 ปี รวมมูลค่าที่ต้องจ่าย 1,960 ล้านบาท การเติบโตบนธุรกิจสื่อบันเทิงอย่างทีวีพูเป็นที่รู้กันดีว่าสิ่งที่ทำให้เจ๊ติ๋มประสบความสำเร็จคือการกุมอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่เมื่อก้าวสู่สังเวียนทีวีดิจิตอลที่เป็นเวทีที่ใหญ่กว่าเม็ดเงินมากกว่ามหาศาล การบริหารงานแบบเบ็ดเสร็จในคนเดียว จึงไม่ตอบโจทย์ในข้อนี้ มีถึง2ครั้งที่การบริหารไม่ราบรื่นส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างเจ๊ติ๋มกับพันธมิตรทางธุรกิจต้องจบลงด้วยการถอนทุนและการแยกทางกันเดิน ครั้งแรกกับพันธมิตรอย่างโพสต์พับลิชชิ่งตามด้วย MVTV การกระโจนเข้าสู่สังเวียนข่าวของเจ๊ติ๋มด้วยการประมูลช่องไทยทีวี ช่องข่าวและสาระโดยไม่มีประสบการณ์ด้านข่าวโดยตรงยกเว้นข่าวสารด้านบันเทิงนับเป็นความท้าทายอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งยวด ทันทีที่พันธมิตรทางธุรกิจถอนตัวบวกกับตัวเลขการขาดทุนการตัดสินใจของเจ๊ติ๋มขอเลิกสัมปทานทีวีดิจิตอลจึงไม่ใช่เรื่องผิดความคาดหมาย เพียงแต่เรื่องที่ดูเหมือนง่ายอาจจะไม่ง่ายอย่างที่เจ๊ติ๋มคิดไว้
One News. ตรงไปตรงมา